สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือพระกริ่งปวเรศวัดบวรนิเวศวิหารนะครับผมซึ่งสร้างใน วาระฉลองพระชนมพรรษาครบ 6 รอบนะครับผมในปีพ.ศ. 2542 นะครับผมของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับผมโอ๋บ้านสวนเลยครับ พุทธลักษณะของพระกิ่งในเมืองไทยนี่นะครับผมก็จะคล้ายๆกันนะครับผมได้จำลองเอา ลักษณะพุทธลักษณะของพระพุทธเจ้าหมอยาหรือพระไภสัชยคุรุนะครับผมตามแบบของ จีนนะครับผมก็อาจจะมีลักษณะแตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าโดยรวมก็จะเป็นลักษณะแบบที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ พระกิ่งที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นนี่ฮะเนื้อหาขององค์นี้นะครับผมเป็นเนื้อเงินนะครับผม แต่ว่า ในการจัดสร้างนี่ก็จะมีทั้งที่เป็นเนื้อทองคำนะครับผมเนื้อเงินแบบที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้แล้วก็เนื้อหามวลสารหลักก็จะเป็นเนื้อนวโลหะนะครับ เอกลักษณ์ของรุ่นนะครับผมก็จะมีการประดิษฐาน สัญลักษณ์ ครองราชย์ครบ6รอบของในหลวงรัชกาลที่9นะครับผมประดิษฐานไว้ใต้ฐานนะฮะแบบนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีการ ตอกโค้ดนะครับผมของรุ่นนะครับผมแล้วก็มีการ ตอก serial number นะครับผมถ้าเป็นเนื้อนวโลหะเขาจะตอกข้างนี้ฮะฝั่งซ้ายมือเรานะครับผมแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับผมก็จะตอกทางฝั่งขวามือแบบนี้นะครับผมสำหรับอย่างหมายเลข อย่างองค์นี้ก็จะเป็นหมายเลข45นะครับ นี่ฮะ ที่พระเศียรนะครับผมมีการตอกตุ๊ดตู่นะครับผมเป็นงานฝีมือที่ตอกลงไปใน ตำแหน่งแตกต่างกันออกไปนะครับผมจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับผมที่เห็นเป็นกลมๆนี่ฮะเป็นการแต่งพระกิ่งในชั้นหลังหลังจากการหล่อนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วตำแหน่งของเม็ดพระศกเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆนะครับผมเนี่ยแต่ลักษณะโดยรวมก็จะ ประมาณนี้นะครับผม พระกิ่ง ของปวเรศนะครับผมในรัชกาลที่ 9 ในวาระครบ5รอบนี่ครับในปัจจุบันนี้ราคาค่อนข้างที่จะ สูงนะครับผมเนื่องจากเป็นกระแสอยู่พอสมควรนะครับผมพอใน วาระครบ6รอบเนี่ยครับผมก็ได้มีการจัดสร้างพระกริ่งปวเรศแบบเดียวกันนี้ ขึ้นมาอีกนะครับผมก็อย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ฮะราคาเช่าหาก็ถือว่า ไม่สูงมากจนเกินไปนะครับผมแล้วก็สูตรในการผสมมวลสารลงไปในกริ่งนะครับผมถึงแม้จะเป็นเนื้อสำคัญอย่างเช่นเนื้อเงินที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ฮะก็จะมีการเจือมวลสารที่เป็น นวโลหะลงไปด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าเป็นเงินบริสุทธิ์ซะทีเดียวนะครับผมเพื่อให้เกิดพุทธานุภาพความศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเวลาอาราธนาไม่ว่าจะแขวนคอหรืออาราธนาทำน้ำมนต์นะครับผมทำน้ำพุทธมนต์นี่ก็ ทำให้เกิดเป็นความศักดิ์สิทธิ์นะครับผมแล้วก็มีการพุทธาภิเษกคันลบหนึ่งนะครับผมพระกริ่งนี่ก็ถือได้ว่าเป็นพระที่ ผู้ใดได้อาราธนานี่ครับก็จะรอดพ้นจากโพยภัยพยันตรายต่างๆโดยเฉพาะ โรคระบาดต่างๆนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีเกี่ยวกับเรื่องโควิด -19 เกี่ยวกับเรื่อง อุบัติภัยเกี่ยวกับเรื่อง โรคไวรัสต่างๆนะครับผม พระกริ่งนี่ก็ถือได้ว่าเป็นขวัญกำลังใจได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะคนไทยนะครับผมที่ผูกพันเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องมานานนะครับผมนะฮะ ก็นำมาให้ ประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้รู้จักพระกิ่งสำคัญอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ราคาถ้าสมมติเราไปเช่า รุ่นที่เป็นพระกริ่งปวเรศแท้ๆหรือพระกริ่งปวเรศครบ5รอบ ของพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยก็มีราคาสูงแล้วนะครับผมอันนี้เป็นวาระถัดมาก็คือฉลองพระชนมพรรษาครบ 6 รอบนะครับผมในปีพ.ศ. 2542 นะครับผมก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ